Xiaomi ประกาศจัดงานเปิดตัว Xiaomi 14T และ Xiaomi 14T Pro ที่กรุงบาร์ลินประเทศเยอรมันในวันที่ 26 กันยายนนี้ เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย พร้อมเปิดเผยตัวเครื่องแบบลางๆ แม้จะซ่อนไว้ด้วยเงาดำ แต่ก็พอมองออกว่าเป็นดีไซน์มาเป็นขอบสี่เหลี่ยม เบื้องต้นนี้นะครับ Xiaomi ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดใดๆของ Xiaomi 14T และ Xiaomi 14T Pro แต่ว่า tipster ชื่อดังแห่ง TWLab ออกมาให้ข้อมูลเอาไว้ค่อนข้างละเอียดดังนี้ครับสำหรับรุ่น Xiaomi 14T หน้าจอจะให้เป็น Dynamic OLED หน้าจออยู่ 6.67 นิ้ว อัตรา refresh rate 144 Hz ความสว่างอยู่ที่ 4,000 nit เลย มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dynamic 8300 Ultra ให้แรมมา 12 จิกเลย ส่วนรอมให้มา 256 ตัวนี้เป็นเลนส์ Leica ด้วยนะ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับเลนส์ ultra wide 12 ล้านพิกเซล และเลนส์ telephoto อีก 50 ล้านพิกเซล สามารถซูม optical ได้ 2.6 เท่า และซูมในเซ็นเซอร์อีก 4 เท่าได้ กล้องหน้าให้มา 32 ล้านพิกเซล ตัวนี้เป็น Wi-Fi 6E แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์เลย ทนน้ำทนฝุ่น IP68 ราคาคาดการณ์ว่าอยู่ประมาณ 24,400 บาทครับ มาดูในส่วนตัว Pro กันบ้าง ตัวนี้เป็น Xiaomi 14T Pro หน้าจอเป็น Dynamic OLED 6.7 นิ้วเหมือนกัน อัตรา refresh rate 144 Hz เหมือนกัน ตัวนี้ความสว่างอยู่ที่ 4,000 nit เลย มาพร้อมชิปเซ็ต Dynamic 9300 Plus ให้แรมมา 12 จิก ส่วนรอมให้มา 512 จิก มาพร้อมกับเลนส์หลัก Leica เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล เลนส์ที่2 ultra wide 12 ล้าน และเลนส์ telephoto อีก 50 ล้านพิกเซล ตัวนี้ซูม optical ได้ 2.6 เท่า และซูมเซ็นเซอร์ได้ 5 เท่าครับ สำหรับกล้องหน้าตัวนี้จะให้มา 32 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ Wi-Fi 7 แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ทนน้ำทนฝุ่น IP68 ราคาคาดว่าจะอยู่ประมาณ 34,000 บาทครับ จุดที่แตกต่างกันก็จะมีอยู่ 2 จุด ก็คือชิปเซ็ตแล้วก็ชุดกล้องนั่นเอง